อะไรวะเนี่ย รอบที่แล้วเราลองอันนี้ไปแล้ว ไปเราจะมาลองแบบ Winter Edition กัน อันนี้มันจะเป็นแบบว่าผลไม้แบบ mix fruit ส่วนแต่ว่าอันนี้มันจะมีแค่มะม่วงกับบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะอร่อยไหม แต่หนูว่ามะม่วงมันต้องอร่อยแน่เลยอะ หน้าตามันดูน่ากินมากเลย เอาแล้วนะ โอ้กลิ่นผลไม้ลอยมาเลยแหละ เอาออกเลยนะ
No.
ว้าว น่ากินมาก ขอลองบลูเบอร์รี่ก่อนละกัน อืม หวานอมเปรี้ยวอร่อยมาก ส่วนตัวหนูอ่ะ เป็นคนชอบบลูเบอร์รี่อยู่แล้วไง มันก็เลยแบบว่า อืม อันนี้โอเคนะ อร่อยพอๆกับราสเบอร์รี่เลย สิบเต็มสิบ อันนี้สำหรับบลูเบอร์รี่ มะม่วง ชิมก่อน ขอลิ้มรสแป๊บ เหมือนไอติมมะม่วงสเปนเซ่นเลย จริงๆนะเหมือนมากเลย อืม อร่อย อร่อยนะ ป้ามาชิมไหม ไม่เป็นไร ของอร่อยเก็บไว้กินคนเดียวดีกว่า เย็นมาก อร่อย อันนี้ก็สิบเต็มสิบ ปกติเป็นคนกินมะม่วงแต่ว่า หนูไม่ค่อยกินไอติมมะม่วงแบบเนี้ย แต่หนูว่าอร่อยนะ ก็ยังให้สิบเต็มสิบโปรด อันใหญ่มากกินอันเดียวก่อนแล้วกัน